เออทุกคน
ในกลุ่มนั้นมีผู้ชายแต่เพียง
สวัสดีวันนี้เราจะมาสร้าง analog horror กันอีกแล้วนะครับ
ท่าทางภูมิฐานขึงขัง สุดาใช่ไหม
analog horror นะ
เธอพูดยะเตอ
มาทำคลิปให้เหมือนเหมือน
ป้า
analog เรียก จะเปิดมาเสียงแม่งก็เปิดเลย ไม่ปวด
Bellingham at the centre of midfield. And a goal!
คือจะอัดคลิป ที่มีเสียงเยอะแต่มันจะเหมือนไอ้กับคุณ
Making headway. And he drills it in.
คือทำให้ใส่เสียงไม่ได้
Surely!
แต่โฆษณาหายก่อนนะ
งาน ไปดูสวนตั้งแต่เช้า
ที่ยังมีแต่โฆษณา
เลยต้องดูแลแขก
โอ้โห พอเข้ามา
ต้น
จะมาสร้าง analog horror โลก
ผลไม้สวยงาม
ไข้อาตมาเค ซึ่งกูยังไม่มีเอฟเฟกต์เสียงเลย
แล้วหันมาคุยกับเธอเป็นประจ
โฆษณามันมัวจะมา
ไม่คิดว่าจะมีลูกเจ้าของสวนมาดูแล
คือเราต้องสร้าง
เขาพูด
analog ไม่มีผู้หญิงไอ้นิกอ่ะ เราสร้างงาน analog horror เรื่อง
ระหว่างที่นั่ง
ผีไห โรคผีไหปลาร้านะ ปิดเสียงเพลงก็อีเหี้ย อืมโคตรดัง
สุดาเงยหน้าขึ้นสบตาเขาแวบหนึ่ง ก่อนจะรีบหลบตาแล้วทำทีหันไปคุยต่อ บุญช่วยเดินผ่านไปเงียบๆ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม
โคตรไกลหรือมึงดิสัส โคตรเดือย
สุดาเหลือบมองตามหลังเขา ใจรู้สึกสะกิดเล็กๆ โดยไม่รู้ว่าทำไม
ไม่ใส่เอฟเฟกต์ก่อนดิ
ทั้งที่เขาแค่เดินผ่าน แต่กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกไปจากทุกวัน
ก็ไม่ได้นะ ดู
คุณภพยังคุยเรื่องธุรกิจไม่หยุด แต่ใจสุดาเริ่มไม่ได้อยู่ที่วงสนทนา พอตกบ่ายแขกขอตัวไปเดินดูสวน สุดาเลยพาเดินรอบๆแปลงหน้าบ้าน
อืม
คุณภพหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายวิว เดินไปเรื่อยๆพร้อมชมไม่หยุด ตรงนี้ปลูกเองหมดเลยหรือครับ เก่งจังเลย
เดี๋ยวกูปิดเสียง
เขาหันมาพูดกับสุดา
การออกอากาศโทรทัศน์แป๊บนึง
เธอยิ้มรับพยักหน้าตอบแล้วหันไปอีกทางแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
ชมข่าวภาคค่ำจบแล้วชมละครชุดลวงหงส์ค่ะ
บุญช่วยกำลังเดินอยู่ใต้ต้นมะม่วง มือกำลังเก็บไก่แห้งทิ้ง เขาเห็นเธอกับแขกเดินมาด้วยกัน
สถานี
สายตาเขานิ่งเฉียบ
ฐาน
ก่อนจะหันหลังกลับีทันที
สถาน โทรทัศน์ได้หยุดการแพร่ภาพเนื่องจากการ
สุดายืนนิ่งอยู่พักหนึ่ง ใจรู้สึกวูบวาบแบบประหลาดไม่รู้จะอธิบายยังไง
เนื่องจากคำสั่งของรัฐบาล นี่คือระบบแจ้งเตือน
เธอหันไปบอกแขกว่าจะพากลับขึ้นบ้าน
ฉุกเฉิน ระงับ การฉาย
แล้วรีบเดินนำกลับทันที
รายการปกติทุกรายการโปรดทราบ
ตอนเย็นเธอเดินผ่านโรงเก็บของหลังสวน เห็นบุญช่วยกำลังรดน้ำต้นไม้
โปรดทราบนี่ไม่ใช่การทดสอบ
เหนื่อยไหมวันนี้ เธอเอ่ยทักเสียงเบายืนห่างจากเขาพอสมควร
นี่ไม่ใช่การทดสอบนี่ไม่ใช่การทดสอบ
เขาหยุดรดน้ำ เงยหน้ามามอง สีหน้าเรียบไม่ยิ้ม ไม่ครับ เขาตอบสั้นๆแล้วก็กลับไปทำงานต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดารู้สึกอึดอัดจึงไม่ได้ชวนคุยต่อ
เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเราได้เจอไข้หวัด
แค่ยืนอยู่สักพักแล้วเดินกลับเรือนไปเงียบๆ
ที่มีชื่อว่าไข้มาลาเรีย
เธอเอนตัวลงบนเสื่อ
หรือว่าไข้ยุงกัดที่เราจะ
ลมพัดลงเพดานอย่าง ช้าๆ
เป็นพิษนี่เอง
ใจกลับหมุนเร็วกว่า
ซึ่งผู้ติดเชื้อหรือ
เธอไม่แน่ใจว่าอะไรเปลี่ยนไป
คุณนั้นต้องแยกห่างกัน
แต่บางอย่างในสายตาบุญช่วยมันไม่เหมือนเดิม
โดยเชื้อนี้มันอาจจะเป็น เชื้อที่มัน
ไม่มีคำพูดประชดไม่มีคำถาม
ขั้นรุนแรงมาก
มีแต่ความห่างที่สัมผัสได้โดยไม่ต้องพูด
คนที่ติดเชื้อน่าจะ เป็น
ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด
อะไรสักสามสิบหก
แค่ต้อนรับแขกตามมารยาท
รายการ สถานีวิทยุ
แล้วก็เดินดูสวนเหมือนทุกวัน
ซึ่งที่ได้
แต่ทำไมเขาต้องเงียบขนาดนั้น
ออกอากาศนั้นได้ ถูก
ทำไมต้องทำเหมือนไม่รู้จักกัน
คำสั่ง ได้ถูกปิด
สุดารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในใจมันขยับ
รายการผู้ว่า นัด นายกรัฐมนตรีไม่ให้เปิด
ขยับ ช้าๆแล้วทิ้งคำถามไว้ตรงนั้น
ปัญหาคืออะไร คือคุณต้องป้องกันตัว
เธอหลับตาลง แต่ก็ไม่ได้นอนง่ายเหมือน
แล้วก็ อนามัย
ที่ผ่านมา
ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อนามัยคุณตุย
เช้าวันถัดมายังร้อนเหมือนเดิม แต่ใจของสุดาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
โปรดตั้งใจฟังของรัฐบาล
เธอหยิบหมวกฟางขึ้นในสวน แล้วเดินตรงไปที่แปลงมะม่วงหน้าสวน
ล็อกประตูให้แน่นหนา
ใจแน่นหนึบ
ปิดหน้าต่างให้แน่นหนาแน่
ตลอดคืนที่ผ่านมา เธอแทบนอนไม่หลับ
คุณกับผู้ติดเชื้อนั้นต้องอยู่
เต็มไปด้วยคำถามที่ค้างคา
ผู้ติดเชื้อนั้นต้องห่างกัน
ทำไมบุญช่วยเปลี่ยนไป
เพราะว่าถ้าคุณเผลอติดเชื้อไป
ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรให้เขาเสียใจเลยสักนิด
คุณน่าจะเป็น คนที่ติดเชื้อแล้วแล้วคนที่ติดเชื้อจะเป็น
เสียงเท้าเหยียบใบไม้แห้ง ดังกรอบแกรบตลอดทาง
คนปกติ
เธอเดินวนเจอเขากำลังรดน้ำ
เป็นปกติแต่คุณนั้นจะเป็น
เขาเงยหน้ามองแวบหนึ่งแล้วหันกลับไปที่ต้นไม้
เป็นไข้ผี อ่าแต่โรคไข้ฝีหานี่
สุดาเดินเข้าไปใกล้
นี่น่าจะต้องห่างกันนะครับ
ยืนห่างแค่หนึ่งช่อง
แต่ถ้าไม่ห่างกัน
พูดเสียงนิ่งว่า
เราอาจจะไม่
คุณเป็นอะไร
อาจจะไม่ดีขนาดนั้น
ทำไมรีบใส่ผมแบบนี้
หรอกครับ นี่คือการแถลงการ
บุญช่วยวางสายยางลง ยืนนิ่งชั่วครู่
ภาวะ ฉุกเฉินในประเทศไทยครับ
ก่อนตอบเสียงเรียบ ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ แค่ทำงานของตัวเองตามปกติ
สภาพของนายกิตติภูมิ
สุดาขบกรามแน่น
มั่นคงอายุสามสิบเอ็ดปี
ใจรู้สึกอึดอัดเหมือนมีอะไรติดอยู่กลางอก
มีร่องรอย
มันไม่ปกติเลย
การระเบิดตุ่มใสและมีเลือด
แทบไม่มองหน้าไม่คุยไม่ยิ้ม
ออกจากปากและใบหน้า
เขายังไม่หันมามอง เอื้อมมือเก็บใบแห้งตรงโคนต้นแล้วพูดเบาๆ
มึงอยากดูกูตายไหม มึงอยากดูกูตาย
คนเราต่างกันหลายอย่างครับ อยู่กันคนละโลกก็แค่ทำงานร่วมกันได้ แค่นั้นเอง
โรคไข้
คำพูดนั้นเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าที่ได้ยิน
นี้จะมีการ ระยะ
มันกดเธอไว้เต็มหน้าอก
ที่ ผู้ติด
สุดาเบิกตานิดหน่อย
ผู้ติดเชื้อนั้นจะได้
ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาตรงๆแบบนี้
เข้าตุ่มใสแล้ว และตุ่มใสนี้จะทำให้คุณเริ่ม
แล้วที่ผ่านมาที่เดินสวนด้วยกัน
อาการเปลี่ยน จะมีเลือดออกจากปากแล้วก็
ที่คุณพาไปชิมทุเรียนพูดว่าสำคัญ
ใบหน้า
เธอหยุดหายใจครู่หนึ่ง
และนี่คือ
ก่อนเอ่ยต่อเสียงสั่น
ระยะการติดเชื้อไข้มาลาเรีย
มันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ บุญช่วยเงียบ ลมหายใจเขาแรงขึ้นนิดหน่อย แต่ยังไม่ตอบ สุดายืนนิ่งอยู่นาน เหมือนรอฟังคำตอบสุดท้าย แต่เขากลับหมุนตัวเดินหนีไป
อย่าไปใกล้คนที่ติดเชื้อ
เธอมองตามหลังเขา
ไม่งั้นคุณจะเป็นแบบนี้
ใจทั้งเจ็บทั้งสับสน น้ำต มันขึ้นมาวิ่งออกบ้านโดยไม่รู้ตัว
อาการของไข้มาลาเรีย แตกต่างกัน
เธอหันกลับไปมองต้นมะม่วงต้นเดิม
ขึ้นอยู่กับ ระยะโรค
ที่เคยนั่งใต้ร่มด้วยกันวันก่อน
ซึ่งส่วนใหญ่จะกินเวลาราว
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
สี่ถึงห้าวินาที
ยกเว้นคนที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตลอดทั้งวัน
ที่ยกเว้น
บุญช่วยไม่เข้าใกล้เธอเลยทำงานเงียบๆอยู่คนเดียว
ช่วงสุดท้ายซึ่งจะไม่มีจุด หมายแน่นอนครับ
เขาไม่แม้แต่จะสบตา
พูดถึงขนลุก
หรือเดินผ่านใกล้ๆอย่างเคย สุดากินข้าวกลางวันเงียบๆในครัว
ระยะที่หนึ่งการติดเชื้อ การติดโรคจากการสัมผัส
ไม่พูดกับใคร ใจยังวนอยู่กับคำพูดของเขา
ระยะที่สอง
คนละโลกมันดังซ้ำอยู่ในหัว
จะมีอาการที่
เหมือนประโยคตัดขาดทุกอย่าง
สูงมาก
เธอเคยคิดว่าเขาเข้าใจเคยรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกัน
ถึงว่าคุณจะอาการไม่ดี อาจารย์
แม้จะไม่พูดออกมาตรงๆแต่วันนี้ทุกอย่างพังหมด
ระยะที่สองตาแดงและ อาการอาเจียน ซึ่งผู้ติดเชื้อนั้น
เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องจริงหรือแค่คิดไปเอง
จะอาเจียนเป็นเลือด และตาจะแดงครับ
ช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก เธอเดินไปที่เพิงพักไม้ข้างสวนคนเดียว
ในระยะสุดท้ายนี้คุณ
ลมแรงพัดฝุ่นเข้าตา
ก็อยากนอนจน
แต่เธอไม่ได้ปัด
สู่ภาวะใกล้
แค่นั่งลงแล้วปล่อยให้เงียบ
เสียชีวิต
เสียงต้นไผ่ข้างๆลู่ลม
ระยะสุดท้าย ระยะที่สาม
เหมือนจะปลอบใจแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร สุดามองไกลออกไปยังร่องสวนที่บุญช่วยเคยพาเดิน
ตุ่มใสนั้นจะเกิด พอง มันจะระเบิดขึ้นมา
ต้นไม้ยังเขียวเหมือนเดิม
แล้วคุณจะ
เธอไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไงกับคนที่เคยอยู่ใกล้แต่จู่ๆก็กลายเป็นคนห่างไกล
พัง และการจะเหนื่อย
ใจเธอมันแตกวนแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิต
ก็นั้นจะได้นอน หลับจนหมดสติ
เธอหลับตาลงหวังว่าพรุ่งนี้จะไม่เป็นแบบวันนี้อีก
คุณก็อย่าไปใกล้เขา
แต่เธอก็รู้ดีว่าบางคำพูดที่หลุดออกมาแล้วมันไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิมได้
หากคุณไปใกล้เขาคุณจะ ติดเชื้อเหมือนเขา โดยโรคนี้น่าจะเป็นโรค
ง่ายๆบางทีสิ่งที่ทำให้เจ็บอาจไม่ใช่คำพูดของเขา
ที่ไม่ดีเท่าไหร่
แต่อาจเป็นความหวังของเธอเอง ที่ลึกๆเคยคิดว่าคนละโลก อาจเดินข้างกันได้ในสวนเล็กๆแห่งนี้
กะ บันทึก
เสียงลมพัดแรงตั้งแต่ช่วงเย็น
ทึกเสียง นาเด็กชายบุญปีตีสิง
ใบไม้ปลิวว่อนเต็มลาน ฟ้าดูหม่นจนรู้สึกหนักใจ
กับนายเหมือนชายไม่เป็น
สุดายืนเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้สายตาเหลือบมองฟ้าครึ้มๆ
เออ เออหนูครับ หนูมาสมัครเรียนที่นี่ไหมครับ
เหมือนฝนจะตก
มาครับ แต่ผมน่าจะขาคอ
เธอไม่แน่ใจว่าลมวันนี้มันแรงกว่าทุกวันหรือใจเธอเบากว่าทุกครั้ง
เฮ้ย อิว ด้วยชิบหายแล้ว
พ่อเดินเข้ามาบอกเสียงเร่ง คืนนี้น่าจะมีพายุใหญ่ ระวังอย่าออกไปไหนนะ
ไข้มาลาเรียจาก
เธอพยักหน้า รีบช่วยคนงานเก็บของเข้าร่ม
เด็กชายปุณณปีเตพงพันธ์
มัดเชือกตาข่ายกันผลไม้ปลิว
นี้ก็น่าจะเลียนแบบนะครับ
ลมเริ่มตีหน้าจนหายใจไม่สะดวกข้าวของหลายอย่างปลิวล้ม
เลียนแบบ ก็
ต้องช่วยกันยื้อ